สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ 17 สิงหา ซึ่งตรงกับวันแมวดำเนาะวันนี้เราก็มายกย่องแมวดำกันสักหน่อยอะใครมีแมวดำก็คือมาอวดกันได้ในเพจ แล้วก็มาดูเจ้าเสี่ยวไปนี่เขาก็นอนอยู่ที่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ทุ่งหญ้าประสาทก็คือบรรยากาศดีนะตอนเย็นนะชอบเหลือเกินนอนอาบแดดคือแดดก็ส่องนะทุกคนแม้จะเป็นตอนแลงแต่แดดก็ส่องแรงอยู่ แล้วก็ลงมาตัวเดียวไม่เคยมีเพื่อนมาด้วยเลยทำไมไม่เรียกเขามาด้วยล่ะ พอตกแลงแล้วเราก็จะมาตามแมวกลับขึ้นบ้านไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยก็คือมันเห็นแมวดำนะทุกคนคือเขาก็กลัวเนาะก็บอกมาเลยมาเลยไม่เป็นไรรีบมารีบมาจะมีฉันอยู่รีบมาเร็วๆเด้อรีบมาเร็วๆก็คือดูมันไม่มาสักทีมันไล่ตบหัวกันอยู่นั่นแหละ นี่ก็ไล่แมวดำไปแล้วไม่รู้ว่าแมวดำเป็นของบ้านไหนปลอกคอนี้คือดีมากเลยนะทุกคนเวลาส่องไฟแล้วมันก็จะเลื่อมไงเห็นแมวง่ายเราจะไอ้อายจะลงแกจะลงทางนี้บ่ได้ไดสาววันต่อมาไว้เมืองโกหกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ตักเพื่อไว้กินตอนกลางวันเนาะพวกเขาก็กินตั้งแต่ตอนเช้านี่แหละแต่ว่าข้าวเช้านั้นกินแล้วเด้อกินเยอะกินเก่งกินจุแต่ไม่เคยหางานหาการให้กันเลยเด้อสูนี่ขนาดกินข้าวเช้าแล้วนะแกยังกินจนเกือบเบิดถ้วยเลยแกจะไม่เหลือให้คนอื่นเขาได้กินบ้างเลยโลก็กินแบบเหี่ยซ้ายเหี่ยซ้ายเนาะกินไปสะบัดไปหมดจื้อฉันนี่แหละค่ะไม่ได้จื้อแมวเลยอะจะพาคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆหน้าตาของความอร่อยเป็นยังไงเฮ้ยแววตาเป็นยังไงค่อยๆดูนะทุกคนค่อยๆดูนะดูดูดูอ๋อเปลี่ยนไปถ้วยนั้นอีกแล้วเอาอร่อยจังเลยเป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะเอามาให้กินมันฝรั่งอีก ตกบ่ายก็แทบจะไม่มีอะไรทำเลยค่ะ นอกจากหยุมหัวซึ่งกันและกัน พวกเขานั้นรักกันเป็นอย่างมาก แม้จะมีท้าแม้จะมีเตะบ้างก็ยังรักกันอยู่ คุณแม่นั้นก็จะทำความสะอาดให้คุณลูก อันนี้ก็คือเจ้าเสี่ยวฟูนะคะทุกคน ก็เลียนู้นเลียนี้ทำความสะอาดเก่งเหลือเกินนะสู้ ดูหน้าเจ้าเสี่ยวฟูสิเหมือนไม่พอใจ เอ้าเหมือนไม่พอใจแม่ไม่พอใจแม่เลยดูดูดูแต่ละตัวต่างจะเอามือไปแตะกันแต่คือมันบ่ฮอดค่ะแขนบ่ยาว สิ่งที่เจ้าเออทำได้นั่นก็คือฆ่าฆ่าฆ่าก้ายลูกเลยสะดุดตาเหลือเกินกับที่มินมอที่ติดก้น เจ้าเสี่ยเออก็ติดทั้งตัวค่ะ แต่ติดเป็นย่อมๆก็ย้ายกันมาอยู่ในกระบะไข่กระบะมันค่ะและนะอะไรฟู่มีอะไรสงสัยอะไรจะถามอะไรซะเหรอฮะยังไม่ได้ถึงเวลากินข้าวอย่าเพิ่งหิวค่ะหนูค่ะอย่าเพิ่งหิวเอาห้าวนอนใจสั่นแล้ว ส่งตัวแทนมาแล้วสิอากับเสี่ยวไปก็อยู่ข้างล่างก็รับเลยนะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย